เอาเลยครับผมสวัสดีกันด้วยนะครับที่ต้องกลับมาอีกครั้งกับด่าน Redzone ปะทะกับฟรีเซอร์และ King Cold นะครับรอบนี้เขามากับพ่อของเขานะครับซึ่งไอ้ King Cold เนี่ยกูเห็นแม่งโผล่มาแค่แป๊บเดียวเองไม่รู้มันจะเก่งยังไงในเกม Dokkanbattle นะฮะเพราะว่า มันเป็นถึงขั้นเป็นบอสในด่าน Redzone แล้วนะ King Cold เนี่ยเออ ก็อาจจะน่ากลัวมากๆนะครับจริงๆผมก็อยากเห็นนะว่าในเนื้อเรื่องจริงแล้วอะ King Cold อ่ะเป็นพ่อฟรีเซอร์พ่อคูลเลอร์ซะเปล่าเนี่ยอยากเห็นเวลามันโชว์พลังเต็มที่อะว่ามันเก่งขนาดไหนอะเออ มันตายเร็วไปแค่นั้นเองอะ King Cold ผมเสียดายมากเลยนะซึ่งนั่นแหละครับ ผมจะใช้เป็นทีมโกคู Family นะครับทีมปราบพวกฟรีเซอร์เลยนะก็ผู้นำเป็นโกคูตัวพ่อลูกสีแดงนะครับที่ผมเพิ่งทำคลิปไปวันก่อนหน้านู้นนะจะเป็นทีมเดียวกันที่ผมเล่นด่านฟรีเซอร์ Redzone เลยที่ผมเล่นแบบ no item ไปซึ่งก็คิดว่าน่าจะไหวผมเชื่อว่าประสิทธิภาพทีมเนี่ยมันไหวเว้ยเพราะว่ามีตัวละคร the แบกตัวใหม่มาด้วยก็คือโกคูตัวใหม่เนี่ยแบกได้ในด้านการฟื้นคืนชีพนะครับแล้วก็เพิ่มเติมเนี่ยผมใส่เป็น Support Memory เป็นอันนี้ด้วยนะเป็นการบวก damage defense สิบเปอร์เซ็นต์ ให้กับทีมโกแฟมตลอดการต่อสู้ดังนั้นในการเล่นครั้งนี้นะครับใน run ครั้งนี้เนี่ยมันจะทำให้ทีมเราอะแกร่งขึ้นมากๆเลยแบบถาวร สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนจะน้อยแต่มันบวกถาวรอ่ะเป็นการบวกเปอร์เซ็นต์ตั้งต้นมาให้หลายๆอย่างให้มันค่าพื้นฐานมัน status มันดูมากขึ้นมันทำให้มันแรงขึ้นและถึกขึ้นจริงๆตรงนี้นะครับผมสำคัญเหมือนกันนะ ซึ่งข้อมูลด่านเขาบอกกันมาว่า phase แรกจะเจอกับพวกลูกน้องลูกกระจอกฟรีเซอร์นะครับซึ่งมันจะเป็นสี ฟ้าม่วงแล้วก็แดงเออคือมันจะหลากสีมันจริงมันครบสีนะ ครบทุกสีนะครับสีฟ้าสีม่วงสีแดงสีเขียวสีเหลืองอ่ะแต่ว่าไอ้สามสีแรกสีฟ้าสีม่วงสีแดงเป็น phase ลูกน้องก่อนแล้วก็ phase King Cold กับฟรีเซอร์เนี่ยจะมาพร้อมกันสองตัวเลยเหมือนเหมือนคุณเล่นด่าน เอส บี อาร์ แต่ว่าเป็น เอส บี อาร์ เวอร์ชัน Redzone อ่ะเออประมาณนั้นแต่ก่อนว่าแต่ด่านมันกันเราหลบไหมเหมือนจะไม่กันด้วยนะ อ้าว สบายโกคูพ่อลูกอะดิ โกคูพ่อลูกนี่เก่งมากใน เอส บี อาร์ นะผู้ชม stun ก็ได้หลบก็ได้ทีเนี้ยมึงสบายละบอกเลย เอาละมา ดูกันฮะ เอาอย่างนี้แล้วกัน โกคูพ่อลูกตี stun ใส่ตัวสีฟ้าไปเลยครับ ไม่รู้จะติดหรือเปล่านะถ้าติดก็ดีแหละแต่ถ้าไม่ติดก็ซวยหน่อยโอเคแล้วผมคิดว่าผมเป็นการเล่นครั้งแรกอะผมขอลอง test ก่อนว่า damage ด่านมันแรงหรือเปล่าเออลองดูก่อนแล้วกัน ลองไม่ใช้ item ดูอาจจะไหวอยู่ ถ้าไม่ไหวก็คือจะไม่ไหวตรงช่องกลางนะครับผมนะ จะโดนแรงหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันแต่ก็มีลุ้นหลบได้หลบ high chance อะหลบ high chance stun high chance มันต้องติดสักอย่างหรอวะจริง เฮ้ยไม่ถึกเหมือนกันนะ ด่านไม่ถึกนะ phase ลูกน้องเนี่ย พอๆกับ เอส บี อาร์ แหละแต่ เอส บี อาร์ ง่ายกว่า แต่ว่าเวลาถึง phase คิงโคฟรีเซอร์น่าน่าจะเพิ่มความถึกขึ้นมาเยอะเลย ไม้ตายมาหลบเถอะสวยขอบคุณครับ <laughs> ไม่หลบมึงแตกแน่หลบสองสวย หลบไม้ตายนี่ถือว่าดีเยี่ยมเลยฮะ เมื่อกี้ผมไม่รู้ว่าโดนไม้ตายเข้ามาจะโดนหนักขนาดไหนวะ ต้องมีเจ็บบ้างแน่ๆผมบอกเลยนะ โอเค ทีนี้ก็ตัวสีฟ้าใกล้ตายแล้วนะครับผม เหมือนว่า phase ลูกน้องไม่ได้ยากเท่าไหร่อาจจะไปยากทีเดียวตอน phase พ่อลูกฟรีเซอร์เลยก็ได้นะผมว่าอาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้ เจ็ดล้านสามจากโกคูพ่อลูกนะครับ ใส่เข้าไปอัดหน้ามัน คิโอ้ตายเลย แล้วมันไป phase ไวเกินไปไงมันไป phase นี้แล้วอะ phase พ่อลูกมาแล้วอะ มา ทำอะไรได้บ้างดูสิ ซิลไม้ตายได้ ใช่ไหม ซิลได้ล็อกได้ปะ เหมือนจะได้แค่ซิลนะ อ๋อมันซิลไม้ตายการันตีเลยคิงโคซิลไม้ตายการันตีนะครับมันล็อกไม่ได้เหมือนพวกด่านโบแจ็คแต่ว่ามันซิลการันตีแล้วก็เราไม่สามารถ debuff ด่านนี้ได้นะครับ มันกัน debuff ทุกอย่างเลยแล้วมันก็สามารถซิลไม้ตายเราได้แบบการันตีดังนั้นหมายความว่าทุก turn เนี่ย ทุก turn มันจะซิลเราได้ทุกครั้งเลยโอ้โหนี่นี่ปั่นนะปั่นนะ แล้วผมว่าที่มาที่มันมีนอกจากความปั่นก็คือความแรงที่มันมากขึ้นนี่แหละ น่าจะแรงห่างกันชั้นห่างชั้นกับ phase แรกกับเยอะมากๆเลยผมว่า ถ้ามาแนวนี้แล้วมา way นี้ผมเชื่อเลยมันต้อง มันต้องไม่ธรรมดาแน่ๆครับ item ใช้ไปแล้วเนาะก็น่าจะไหวแหละถ้าเราใช้ item กันไปแล้วก็น่าจะได้อยู่ ไม่น่าจะโดนหนักเกินไป หวังว่าจะไม่โดนหนักเกินไปนะกันนะ โกฮังเด็กก็โดนซิลไม้ตายนะครับตีไม้ตายไม่ได้ก็ปล่อยไปเลยไม่ได้ช่างมัน มา โกคู โดนเตะ ธรรมดาไม่เข้าโดนเตะเดี๋ยว defense เด้ง โอเค เวลาโกคูตัวนี้เปิดก่อนจะได้ support เพื่อนได้ครับทำถูกแล้วนะฮะ sup เอ ที เค defense สามสิบเปอร์เซ็นต์ อัดบอลเกงกิยัดเข้าไป ถึกเหมือนกันนะเนี่ย ตีไปห้าล้านติดคีสี่ล้านเมื่อกี้ลดไปลดไปแค่นิดเดียวเออมาแล้วคิงโค full power dead beam ซะด้วยอะไรไม่เข้า เบาไปบ้าไอ้หนุ่ม ได้แค่นี้เหรอ โอ้ผิดหวังว่ะ <laughs> ปากดีไว้ก่อนโอ้โหถึกจัดเลยเนี่ย เอาละ ถึกเหมือนกันถึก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 มาก แต่ก็คือจบ phase นี้ก็จบแล้วนะไม่มีอะไรแล้วนะครับนี่เป็น phase สุดท้ายนะก็ดู ค่อนข้างจะยังไงอยู่เหมือนกันนะ ซิลไม่ตายโกคูเบอร์บายไม่เป็นไร โอเคก็ได้ก็ได้ไม่เป็นไร ไม่เสียหายเลยมากนะครับ ผมว่านะตัวปัญหาอยู่ที่คิงโคมากกว่าเว้ย ตัวปัญหาอยู่ที่คิงโคเว้ย เพราะว่าฟรีเซอร์เรามีโกคูเวอร์ไวสีม่วงมาคอยฆ่ามันอยู่ไงถูกปะล่ะแต่คิงโคตัวปัญหา เพราะว่ามันชนะทางสีโกคูนาเมกเราด้วยแล้วก็มันมันซิลไม้ตายการันตีอ่ะถ้าเราจัดการคิงโคได้มันก็ไม่มีอะไรแล้วไงมันก็ไม่ได้ปั่นเราแล้วนะครับ ผมว่าความยากของด่านคือการมันการที่มันปั่นเราได้แหละเว้ยมันสามารถซิลไม้ตายเราได้มันคือความปั่นที่แท้จริง ดังนั้นผมต้องคิดว่าเราควรจะรีบฆ่าคิงโคให้ได้ก่อนน่าจะถูกแล้วล่ะ ไม่งั้นนี่คือเราโดนปั่นหัวประสาทจนแบบเครียดตายกันพอดีอ่ะ จริงๆอ่ะการโดนซิลไม้ตายไม่ใช่เรื่องน่าขำเหมือนกันนะถ้ามันซิลใส่ถูกคนนี่คือ จัดจังหวะให้เราแพ้ได้เลยอะครับ ถ้ามันไปซิลใส่ตัวละครที่ว่าเราต้องตีไม่ตายก่อนเราค่อยถึกอะไรอย่างเงี้ยการว่าแม่งซิลเสร็จปุ๊บเราตีไม่ตายไม่ได้พอตีไม่ตายไม่ได้ตัวละครนั้นไม่ถึกอีกพอไม่ถึกก็โดนตีเข้ามาแรงบางครั้งขั้นเลวร้ายทำแบบถึงขั้นเราโดนตีเข้ามาจนตายได้เลยก็ว่าได้อย่างนั้นเนี่ย ความสามารถในการโดนซิลไม้ตายเนี่ยแม่งอันตรายมากจริง อันตรายเกินฮะต้องรีบจัดการให้หายไป ภัยอันนี้ไม่ใช่ภัยธรรมดา ฟรีเซอร์ไม้ตายเข้ามาไม่น่าเข้าครับชนะทางสีอยู่ แสนหนึ่งคิงโคมา ยา ไม่ตายโอ้ กูตกใจขออภัยเมื่อกี้เสียงดังไปหน่อยนะแต่แบบโอ้โหกูกรี๊ดจริง มึงตีแค่รอบเดียวแล้วมึงตีไม้ตายได้ยังไง กูนึกว่าจะไม่โดนไม้ตายแม่งใส่ไม้ตายโดนอีกเออ โอ้โหไอ้คิงโคงแสบจริงๆเลยนะ เนี่ยอย่างเงี้ยมันซื้อไม้ตายเสร็จโกคูพ่อลูก แอล อาร์ อีกซึ่ง ไม่ดีเท่าไหร่นะครับตัวนี้ไม่ไม่ไม่ถึกเลยอ่ะ โอ้โห เครียดเลยกู มาไหนๆก็สามารถกด Active ได้ก็จัดดีกว่าโกคูนาเมก ตัว อี ซี เอ ตัวนี้นะครับกูไม่ไหวแล้วกูโกรธมากเมื่อกี้มึงทำอะไรกูไอ้คิงโคไอ้เหี้ย <laughs> มึงเล่นสกูเกือบตายโอ้โหกูกรี๊ดแตกเมื่อกี้ไอ้ห่า มึงบ้าไปแล้ว Full Power Dead B มึงปล่อยพร้อมลูกเลยนะ ตอนแรกดอกแรกกับคอมพิวเตอร์ใส่เข้ามาเฉยๆจิ๊บจ้อยมากแต่พอคิงโคลั่นนั่นแหละกูกรี๊ดแตกเลย นึกว่าจะตายแล้วซ้ำเมื่อกี้โอ้โห ดีนะรอดมาได้ครับเหลือเลือดห้าหมื่นให้กูตายเถอะ แม่งเอ้ย ตอนแรกผมนึกว่าผมจะไม่โดนไม้ตายนะคือว่าคิงโคจะปล่อยแล้วอ่ะไม่ปล่อยแม่งใส่ด้วยไอ้ห่า กวนตีน <laughs> กวนตีน ปั่นไม่พอกวนอีกตีแรงอีก โกคู จัดให้เขาหนักๆหน่อยดิสามล้านฮะ damage ฟรีครับผมนี่ เบิ้ลไหมเบิ้ลธรรมดาสองครั้ง What the fuck สองช่องกันนะเนี่ย ช่องสาม ช่องสามอย่าตามรอยนะอย่าติดเบิ้ลธรรมดานะเบิ้ลไม้ตายเด้อเพื่อน อย่าตามรอยสองช่องแรกนะไม่เอานะ โอเคโอเคมันไม่เบิ้ลเลยมันไม่ตามรอยจริงนะแต่ว่ามันไม่ได้เบิ้ลเลยเลย กลับล่างโกรธซะด้วยอ๋ออะไรมึงชิบหายแล้ว ครั้งนี้มันสื่อไม้ตายโกคูพ่อลูกสีแดงงั้นก็ได้อยู่นะไม่ได้เลวร้ายมากนะครับ ไอเทมกันเลยครับผม คือตอนนี้ผมมีโอกาสตายแน่นอนผมบอกแค่นี้ ผมว่าผมตายด้วยซ้ำอ่ะ ยากอ่ะยากจริงอ่ะ ผมตายได้เลยอ่ะ เออโอ้โห แม่งเอ้ยนั่นไงกูตายแล้วไม้ตายฟรีเซอร์ดักหน้ามาช่องแรกด้วยไง คิงโคไม่ได้ตีก่อนนะฟรีเซอร์ตีมาก่อนอีกผมตายดิอย่างเงี้ย เอาละมาเดี๋ยวกูล้างแค้นมึงใหม่ จังหวะพลาดเฉยๆไม่ใช่อะไรมันโดนไม้ตายผิดจังหวะเฉยๆอะจริงๆ เสียดายที่ว่าจังหวะ turn ผมจัดไม่ดีด้วยไงโกฮังไม่ได้โผล่มาช่วยคอยฮิวไม่มีโกคูตัวใหม่มาคอยช่วยชุบชีวิตเพราะว่า turn turn นั้นน่ะที่ผมตายอ่ะเป็นสามตัวละครที่ว่าช่วยตัวเองไม่ได้เลยมันมีแค่แบบเรื่องการป้องกันแล้วเมื่อกี้ผมเลือดใกล้หมดหลอดแล้วไงมันก็ตายอยู่แล้วอ่ะช่วยไม่ได้นะครับ ยังไงก็คือตายแน่นอนก็เลยอย่างที่เห็นเรียบร้อย มา stun ใส่ ตัวแดงไปก่อน เนาะ ไม่ตีตัวฟ้าดีกว่าตั้นตัวฟ้าไป แบบนี้ โกคูพ่อลูกแดงก็ไปตีใส่ตัวสีม่วง เน้น stun ไว้ก่อนครับเน้นให้เราได้แบบฟรีๆไว้ก่อน ไม่อยากโดนโจมตีบ่อยเท่าไหร่ จริงๆคือไม่ควรโดนไม้ตายดักหน้า เจ็ดหมื่นไม้ตายไม่แรงนี่หว่า สรุปก็คือ phase แรกง่อยมากนะตอนแรกผมก็กลัวมันจะโดนไม้ตายแรงแต่จริงๆไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เก่งอะไรเลยนะ phase แรก มันจะไปหนักใน phase สุดท้ายมากกว่า phase พ่อลูกฟรีเซอร์คิงโคครับ มันหนักที่ว่ามันตีแรงไม่พอมันมันสามารถสื่อไม้ตายเราได้นี่คือสำคัญ ดังนั้นผมว่า phase แรกไม่ได้ยากมากนะผมทุกคนน่าจะผ่านได้ดังนั้นก็ขอ skip เวลาไปช่วง phase พ่อลูกคิงโคแล้วกันนะครับเพราะผมหมั่นไส้มันมากมาก็เดี๋ยว ทำการ time skip เลยแล้วกันโอเคมา โอ้โหแล้วซิลไม้ตาย ซิลไม้ตายโกคูพ่อลูกผมด้วยอ่ะเสียดายว่ะ item กันนะไม่กันไม่ได้จังหวะนี้ต้องกันอยู่แล้วนะครับ อืมเวนิก พ่อลูกโกคู defense แสนแปดกัน damage สี่สิบเปอร์เซ็นต์น่าได้อยู่ไม่ถึงตายหรอก มาคิงโคไม่น่าเข้าหรอกครับผม ธรรมดาได้อย่างนี้ ก็ จริงๆผมว่าด่านไม่ได้ยากผมว่าด่านเมทัลคูลเลอร์ยากกว่าด้วยซ้ำแหละ มันติดเขามันปั่นเฉยๆถ้าเราจังหวะอะไรได้ก็ก็โอเคแล้วผมว่านะ ไม่ได้อะไรขนาดนั้นนะฮะ ด่านคูลเลอร์ยังตีแรงกว่าด้วยเออตีแรงกว่า ตีแรงกว่าช่วงเวลาก็เท่าๆกันก็สอง phase เท่ากันไหม ด่านคูลเลอร์เหล็กตีแรงกว่าดูยากกว่าเยอะเลยผมว่าสำหรับผมนะมันมีฮิวด้วยแต่ด่านคิงโคก็มัน มันมันจะบอกว่ามันยากเท่ากันไหมมันมันยากคนละแบบนะแต่ผมว่าภาพรวมก็คือมันจะง่ายกว่าด่านคูลเลอร์อย่างด่านคูลเลอร์เมทัลน่ะ phase แรกไอหุ่นกระป๋องอ่ะมันก็ยากแล้วไงแต่ phase แรกด่านเนี้ยไม่ยากนะครับ phase แรกด่านนี้ค่อนข้างจะอ่อนมากๆโอเค เดี๋ยวก่อน เฮ้ยมัน มัน double seal ด้วยเหรอ มัน double ซีลไม้ตายได้ด้วยเหรอวะ กูถามจริง มันซีลไม้ตายแบบ double ได้ด้วยเหรอนึกว่าซีลได้แค่ตัวละครตัวเดียวแม่งซีลสองตัวได้ด้วยเหรอ มันซีลสองตัวเลย what the fuck เอาละซีลสองตัวก็มาวะ ดังนั้นเป็นที่ยืนยันเลยว่าเราต้องรีบฆ่าคิงโคให้ได้ก่อนนะครับไม่งั้นเราเดี้ยง แน่ๆบอกเลย เอาละมา โอ้โหซิลไม่ตายสองตัว โอ้โหซิลสองตัวนี่ไม่แบบ แย่มากเลยนะซิลสองตัว ไม่ตายมาแล้วด้วยเจ็บมาเนี่ย เฮ้ยไม่ตายเหรออยากให้ตายมากกว่าถ้าตายก็คือจะได้นั่นเลยอ่ะ ถ้ามันตายจะได้ชุบชีวิตเลยไง แต่ผมว่าไม่น่าตายเว้ย มันจะเน้นให้เราซาดิสเน้นให้เราทรมานเข้าไว้มันเน้นซาดิสเว้ยให้เราเกือบตายแต่เราไม่ตายอ่ะเออ แบบจะได้ชุบชีวิตก็ไม่ได้ชุบชีวิต แล้วก็รอดไปอย่างนี้ได้ รอดที่แบบว่าเหลือเลือดนิดเดียว แล้วพอมา turn นี้มันก็เหลือเลือดนิดเดียวแล้วมันแทงไม่ได้รับ damage ไม่ได้พอในการแทงอ่ะมันตายเองได้อ่ะ จังหวะเวเดียวกันกับรอบที่แล้วเลยดูดิเหมือนกันเลยเด๊ะๆเลยโอ้ยตายตายตาย ตายกูตายไอ้กูตาย โอเค item ต้องใช้ครับ ต้องใช้ item นะ ผมว่าตอนนี้จังหวะ turn น่าจะโอเคแล้วล่ะผมว่าผมว่าไม่ต้องเปลี่ยนก็ได้นะ ก็หวังว่ามันจะไม่โดนไม้ตายใส่ถูกคนหรือว่าอะไรรู้มากเท่าไหร่นะอืมมา แบบนี้ไป พอลูโกคูก็ย้ำใส่คิงโคเหมือนเดิมแล้วครับ ใส่ไปเลยฮะ เสียดายมากเลยวะแม่ง ผมเหลือเลือดไม่พอในการแทงอะไรไม่ใช่อะไรเลยอะมันเจ็บได้อะ คือถ้าคิงโคไม้ตายใส่โกคูนาเมกผมก็ตายถ้าฟรีเซอร์ไม้ตายใส่ช่องกลางหรือช่องสามผมก็ตาย มันต้องแบบตรงล็อกตรงจังหวะพอดีอะถึงจะรอดได้อะ ไม่งั้นผมก็ตายอะ เอาล่ะดูกันนะครับว่ามันจะลงเอยอย่างไรในครั้งที่สองในการเล่นของผมในด่านนี้นะฮะ <laughs> ทำไว้แสบมากๆจริงๆผมว่ามันด่านไม่ยากหรอกมันเน้นความปั่นประสาทมากกว่าคล้ายๆกับด่านนั่นไงเนี่ยอย่างนี้เลย โอเคมาโอ้โหผมมา phase คิงโคอย่างรวดเร็วเลยอ่ะอันนี้ผมไม่ได้เล่นยื้อเลยนะผมเล่นแบบปกติไปไวมากเลย มา ต้องใช้ item กันแล้วล่ะครับอย่างนี้ไม่กันไม่ได้ละซิลไม่ตายโกคูพ่อลูก แอล อาร์ ไม่เป็นไรได้อยู่เฮ้ย turn สวยนะเนี่ย สวยอยู่นะ ได้อยู่นะ กันไว้เลยครับ item นะ เฮ้ยได้อยู่ โอเคก็โกคูนาเมก สิ่งแรกก็ต้องทำนะครับ ฆ่าไอ้คิงโคให้ได้ก่อนอันดับแรกเลยเพราะแม่งจะมากเกินไปแล้ว <laughs> ฆ่ามาให้ได้ก่อนอันดับแรกเลยนะ ไม่ต้องสนว่าฟรีเซอร์ต้องตายหรืออะไรครับฆ่ามันให้ได้ก่อนครับผมไอ้ตัวนี้ฮะ ต้องฆ่ามันให้ได้ก่อนเท่านั้นนะฮะไม่งั้นนี่แม่งจะอยู่อย่างเงี้ยยังวันยังค่ำอ่ะโดนซิลไปว่าเล่นน่ะ คือแค่คุณโดนซิลหนึ่งตัวทุก turn ก็ว่าปวดหัวแล้วอ่ะมันสามารถซิลคุณได้สองตัวต่อหนึ่ง turn และไม่รู้ด้วยว่าจะมีสามตัวต่อหนึ่ง turn ไหมแต่ก็คงแย่เกินไปถ้าอยู่สามตัวคงบ้าไปแล้วไม่น่าเกินนั้นอ่ะ น่าจะได้มากสุดแค่สองตัวเวลาโดนซิลเนาะ ก็ นั่นแหละครับอย่างนั้นก็ต้องรีบฆ่าคิงโคให้ได้ก่อนซึ่งมันก็ถึกมากๆนะ กว่าจะนวดตายคือต้องโอ้โหตีหลายครั้งอ่ะ ขนาดโกคูนาเมกที่ว่าตีคีดิคอลรัวๆตีห้าล้าน up เน้นๆเนี่ย มันก็ยังต่อต่ออยู่เลยนะเนี่ย เอาว่ะ triple super ว่ะรอบนี้มาดีมากฮะ triple super ใส่คิงโค เอาให้สาสมแก่ใจหน่อย ทำไว้หนักเหลือเกิน ตีอุ้ยตีคนเดียวเกือบครึ่งหลอดแล้วนะโกคูนาเมกเราฮะเอาเรื่องเหมือนกันนะ มา โกคูพ่อลูกตัวเพื่อนนะครับห้าล้านสาม จัดให้มันเน้นๆหน่อยดิ อัดกระแทกหน้าไปอือ โอเคสี่ล้านไม่เบิ้ลด้วย ตัวไม่ตายปะเนี่ย ไม่โดนว่ะ คิงโคไม่ใส่ไม้ตาย โอเคมาคือตอนนี้เราโดนซิลไม้ตายของโกคูตัวเดียวนะครับโกคูตัวใหม่ก็ไม่เป็นไรโกคูตัวใหม่มันเน้นถึกอยู่แล้วมันเน้นแทงอยู่แล้วไม่ต้องมาสนเรื่อง damage ก็ได้นะครับ แต่จริง damage ก็พอได้แหละแต่ว่าไม่เป็นไร ผมยอมให้มันโดนซิลตัวนี้ถูกแล้วเพราะเดี๋ยว damage ให้โกคูพ่อลูกเป็นคนทำเองก็ได้นะครับมันก็แรงเหมือนกันแหละ โอเคยังได้อยู่นะนี่ผมถือว่าเราเปิดมาได้สวยนะครับจังหวะการโดนโจมตีแต่ละครั้งจังหวะอะไรต่างๆดูโอเคขึ้นเยอะกว่าสองครั้งแรกที่เราเล่นกันดูดีขึ้นเยอะนะ จังหวะอะไรหลายอย่าง แต่ทีนี้ turn หน้าก็น่ากลัวเหมือนกันถ้า turn หน้าตัวละครแบบ มันโดนดักหน้าไม่ได้ด้วย คิงโคไม้ตายเสร็จช่องสองไม่เข้านะ เบานะเออ หลังยิงไม้ตายไปแล้วมันถึกมากไง ส่วนโกฮังเนี่ยอันนี้ผมหวาดเสียวว่าจะโดนไม้ตายตรงฟรีเซอร์หรือเปล่าถ้าฟรีเซอร์ลั่นไม้ตายเข้ามานี่โกฮังเจ็บได้โอเคไม่โดนนะผมสวยทีนี้ ซิลไม้ตายโกคูพลูก แอล อาร์ จังหวะ turn สวยอีกแล้วครับผมจังหวะ turn สวยอีกแล้วโอ้ perfect อะดิอย่างเงี้ย สวยอีกแล้วจ้า งั้นก็จัดไปเลยเดี๋ยวผมผมว่าตอนนี้เราเราน่าจะฆ่าคิงโคแล้วแหละครับเราน่าจะฆ่าคิงโคได้แหละ ก็ให้โกคูนาเมกไปแทงนะครับผมแบบนี้ ให้มันได้เล่นช่องแรกไปเวลามันได้เล่นไม้ตายไปแล้วก็คือสามารถ support เพื่อนได้แล้วเดี๋ยวปิดท้ายด้วยการให้โกคูนาเมกเวอร์ไวเป็นคนสังหารคิงโคนั่นเองด้วยการตีไม้ตายใหญ่ยี่สิบสี่คลิกนะครับ แล้วเวลามันเล่นช่องสองช่องสามเนี่ย damage มันระเบิดด้วยไงคิงโคไม่น่ารอดแล้วล่ะ Support จากโกคูนาเมก จากการตีไม้ตายให้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ บวกกับว่าถ้ามันได้ติดเบิ้ลไม้ตายเมื่อไหร่ damage เพิ่มอีกนะ เอาล่ะโกคูนาเมกขอเบิ้ลไม้ตายเพิ่มได้ไหม จัดให้มันหนำหนำใจใจไปหน่อยเลยหนำใจหนำใจหนักๆไม่เบิ้ลว่ะ ฟรีเซอร์ดักดักหน้าไม้ตายปะแสนแปด ไม่ใช่ดักหน้าไม้ตายไม้ตายเข้ามาใส่ช่องหน้านะครับ ก็แสนแปดก็เบาๆนะได้อยู่ เรามี item ป้องกันของวิสนะครับสบายๆทีนี้ก็โกคู ส่งคิงโคไปออกนอกโลกเลยตามพี่ชายไปเลยตามฟรีเซอร์ตามไอพี่ชายฟรีเซอร์ตามบินออกนอกอวกาศเลย แปดล้านเมื่อกี้ ชิวๆฮะ ทีนี้ตัวปัญหาเราหายไปแล้วนะ ค่อนข้างจะสบายใจได้เยอะครับ เวลาไม่มีคิงโคผมบอกเลยว่าทุกอย่างสบายมากขึ้นเยอะจริงๆเว้ย ไม่มีคิงโคเมื่อไหร่ทุกอย่าง easy ขึ้นเยอะนะผมบอกเลยนะ คือเราสามารถตีไม้ตายได้สามคนต่อหนึ่ง turn แบบปกติสักทีนึงอ่ะ เออ ที่คุมที่มันควรจะเป็นก็คือควรจะเป็นอย่างนี้อยู่แล้วอ่ะ <laughs> ทีนี้ก็คือโล่งใจเลยครับผมเราสามารถอิสระได้แล้ว นะโอ้สบายใจ จริงๆไปเลยจัดการให้มันเต็มที่กับชีวิตทุกคนเต็มที่ พวกเราเป็นอิสระแล้วอุ้ยแต่ก็อย่าห้ามประมาทนะครับเพราะว่าฟรีเซอร์เหลือแค่ตัวละครตัวเดียวเนี่ยแต่มันก็ตีแรงเช่นกันถ้าเราหมด item ป้องกันเมื่อไหร่ ระวังให้ดีเลย นะหมด item กันเมื่อไหร่นะระวังให้ดีนะ แล้ว turn หน้าผมหมดแล้วด้วยไงอืม ผมหมด item กัน turn หน้าด้วยไงไม่ใช่อะไรเลยผมเลยเริ่มกลัวแล้วเนี่ย <laughs> กูเลยเริ่มกลัวแล้วจะโดนหนักหรือเปล่าเนี่ยกูเริ่มกลัวนะ เอาละมา โอเคติดเบิ้ลธรรมดาขอบคุณมากดีดีดีมาก ตบ มาฮะโกคูนาเมกแปลงร่าง คือ เราไม่มี item กันแล้วแต่ถ้าเราโดนไม้ตายเข้ามาเราก็เจ็บถึงขั้นตายได้อยู่ แต่เรามี active skill โกคูพ่อลูกจัดไปเลยเพื่อน ใส่ไปเลยยิงมัน ยิงฟรีเซอร์มัน ฆ่าลูกตามพ่อมันเลยตายพร้อมกันแหละ มันไส้มาก มันไส้แค่พ่อครับลูกมันเฉยๆอยู่ แต่ก็ระวังนะครับ คือเหลือแค่ตัวลูกนี่คืออันตรายเหมือนกันอย่างที่บอกไป มัน มันตีแรงอ่ะ มันตีแรงไม่ใช่อะไรมันก็แค่ตีแรงแหละแต่แบบ มันไม่มี item กันก็โดนตีแรงถึงขั้นตายอยู่แล้วอ่ะ ทีนี้จังหวะก็ต้องดีหน่อยนะครับ ผมว่าเราไม่น่ามี damage พอในการฆ่าภายใน turn นี้นะครับแต่ว่า turn หน้าเราฆ่าได้แน่ๆนะ โอเคก็เดี๋ยว แบบนี้ ผมภาวนานะครับว่าขอให้โกคูนาเมกแดงติดการ์ดนะครับถ้าไม่ติดก็ หนักเหมือนกันนะครับผม เอาละมา เก็บไปแค่ห้าลูกเสียดายแล้วได้เก็บบอลห้าลูกอย่างวะเฮ้ยติดการ์ดสวย ติดการ์ดเหลือเชื่อมากโกคูนาเมกแดงแปลงร่างติดการ์ดนะผู้ชม สบายเลยอย่างเงี้ย เบิ้ลธรรมดา โอเคสวยครับ นะ ทีนี้เดี๋ยว turn หน้าก็ถ้าเรารอด turn นี้ได้ turn หน้าเราฆ่าได้เลยนะครับ เพราะเราจะมีโกคูวายตัวสีม่วงกลับมากด skill active เนาะ ห้าล้านสามเสียดายผมไม่ได้ มันไม่ได้การันตีเบิ้ลไม้ตายปะเนี่ยรู้สึกว่า passive ต้องเก็บสิบเก้าคีใช่ไหมสิบเก้า ยี่สิบคีสักอย่าง เออได้วะได้การันตีเบิ้ลนี่วะ เออก็โอเค ไม่น่าถึงขั้นตายหรือเปล่า ตายไหมโดนไหมตายไหม ไม่โดนด้วยงั้นผมไม่ผมชนะแล้ว มา จัดการเลยโกคูนาเมก จัดการมันดิ จัดการให้มันรู้รู้ร้อนรู้หนาวไปเลย ตายตามพ่อมึงนู่น คือบอกเลยว่าโกคูนาเมกเวอร์ไวตัวเก่ากินขาดนะในด้าน damage นะผมด้านป้องกันอาจจะไม่ไม่เท่าตัวใหม่แต่ด้าน damage เนี่ย แม่งฆ่าสองคนเลยนะทั้งพ่อทั้งลูกดูความเหี้ยมโหดของเขาดิ ผมถึงบอกไงว่ามันคือตัวละคร ที่เป็นฝันร้ายของเหล่าวายร้ายนะครับเฉพาะฟรีเซอร์คิงโคเนี่ยฝันร้ายของมันเลยอ่ะดูดิฆ่าทั้งพ่อทั้งลูกฆาตกร ฆาตกรชัดๆเลยโกคูเราอ่ะ ฆ่าพ่อฆ่าลูกทิ้งเลยอ่ะสองคนตายหมด พ่อก็โดนพลังขึ้นเต่ายัดขึ้นฟ้าบินออกนอกอวกาศไปส่วนลูกโดนพลังพลังสวนจมดินระเบิดตายไปอีกโอ้โหโหดไปแล้วเพื่อน หน้าตามนี้นะครับสรุปก็คือกว่าจะผ่านเล่นไปสาม take สามรอบครบรอบวันหนึ่งพอดีเป๊ะค่อนข้างจะปั่นจริงๆจริงๆด่านไม่ยากครับเราแค่จัดการคิงโคให้ได้ตายก่อนก็คือจะสบายขึ้นเยอะมากๆเลยนะด่านเมทัลคูลเลอร์ยากกว่าแต่ที่มันที่มันทำให้ด่านเนี้ยดูดูยากดูไม่ผ่านไม่ผ่านสักทีเพราะว่ามันมีความปั่น ไอ้ตรงที่มันซึมไม่ตายเราได้เนี่ยมันน่ากลัวเหมือนกันนะครับ นะเป็นความปั่นที่มันเพิ่ม ความยากของด่านได้เยอะมากๆครับแต่ถ้าเราตัดเรื่องนี้ไปได้ก็คือสบายแล้วดังนั้นก็คืออย่างที่บอกไปครับฆ่าคิงโคให้ได้ไวที่สุดเท่าที่จะทำได้เลยนะจะดีมากๆนะครับตามนี้ครับสำหรับด่าน Redzone คิงโคกับฟรีเซอร์นะครับค่อนข้างจะปั่นดีนะใครใช้ทีมไหนในการผ่านหรือว่ามีเทคนิคยังไงบ้างมาลองคอมเมนต์แชร์กันได้นะครับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับผม บ๊ายบาย